ช่วงนี้ต้องบอกว่ามีแต่เรื่องเครียดเรื่องดราม่าเรื่อง toxic เข้ามาหาอย่างมากมายเลยครับสำหรับเจนนี่รัชนกหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนั่นเองนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเพิ่งจะจบกันไปเนี่ยสำหรับดราม่าที่มีคนคนหนึงเนี่ยออกมาโพสต์ด่าเจนนี่รัชนกกลาง Facebook นะครับสุดท้ายเนี่ยเจนนี่เองก็ตัดสินใจฟ้องร้องดำเนินคดีอย่างถึงที่สุดนั่นเองนะครับแม้ว่าจะออกมาขอโทษแล้วแต่เคสนี้เนี่ยเจนนี่บอกว่าหนักจริงๆแล้วก็อยากจะให้เป็นกรณีศึกษากรณีตัวอย่างด้วยนะครับคุณผู้ชมล่าสุดเจนนี่เองก็ได้มีการโพสต์ลง Facebook อีกเหมือนกันจู่ๆเนี่ยต้องมาใช้เงิน ห้า ล้านโดยที่ตัวเองเนี่ยไม่ได้เป็นคนก่อแล้วก็เหมือนเป็นการทำงานเพื่อที่จะเอาไปให้คนอื่นนั่นเองครับคุณผู้ชมโดยเจนนี่เนี่ยได้มีการโพสต์เอาไว้บอกว่าขึ้นเดือนใหม่แล้วขอเป็นคนใหม่ที่มีความสุขจริงๆสักทีเถอะเหนื่อยมาเยอะเครียดมาเยอะมากๆกับเรื่องเดิมๆที่สะสมมาทั้งชีวิตทั้งกดดันทั้งร้องไห้นะครับคุณผู้ชมทั้งพลั้งลบที่ต้องรับรู้ในทุกๆวันถ้าปล่อยไว้แบบนี้เนี่ยต่อให้มีเงินพันล้านก็ไม่ได้ใช้หรอกนะครับทุกเช้าต้องมีแต่เรื่องมีแต่ปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองนี่แหละนะครับคุณผู้ชมถ้าเป็นแบบนี้โรคเครียดโรคร้ายไข้รุมแน่นอนนะครับคุณผู้ชมมาเยือนพอดีปีที่แล้วเนี่ยว่าหนักแล้วนะครับยังลามมาถึงปีนี้ด้วยวันนี้ขอซื้อความสบายใจให้ตัวเองอีกสักครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมกับเงินห้าล้านบาทด้วยการใช้หนี้สินที่ไม่ได้ก่ออีกครั้งแถมเป็นหนี้สินที่ไม่ควรจ่ายเลยแล้วเจนนี่เองก็บอกว่าและจะเป็นครั้งเดียวแล้วที่ยอมนะครับที่ผ่านมาเนี่ยก็ยอมมาตลอดแล้วครั้งนี้ครั้งเดียวแล้วจริงๆหลังจากนี้เนี่ยใครจะไปเป็นหนี้กับใครจำไว้เลยว่าเจนนี่เนี่ยจะไม่ช่วยและไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอีกพอแล้วกับการทำงานให้คนอื่นเหนื่อยแทบตายไม่มีใครรับรู้นะครับตังเนี่ยกว่าจะหามาได้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยโพสต์นี้จะเป็นโพสต์เดียวจบนะครับตอนแรกเนี่ยว่าจะไม่โพสต์แล้วแต่พอไม่โพสต์เนี่ยนะครับคุณผู้ชมเรื่องแบบนี้ก็จะไม่จบสิ้นสักทีและเรื่องนี้จะไม่ให้สัมภาษณ์กับสื่อหรือว่าลง detail ใดๆเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนะครับแต่เพียงอยากจะบอกว่าต่อไปนี้เนี่ยใครจะมีปัญหาเรื่องเงินกับใครเนี่ยเจนนี่จะไม่รับผิดชอบแทนใครอีกแล้วนะครับหลังจากนี้เนี่ยพอแล้วจริงๆชีวิตหลังจากนี้ขอสัมผัสความสุขที่แท้จริงสักครั้งบอกเลยว่าโคตร toxic นั่นเองครับคุณผู้ชมท่ามกลางแฟนๆเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันอย่างมากมายนะครับรวมถึงพี่สาวของยิวฉัตรมงคลเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยบอกว่าหลังจากนี้เนี่ยขอให้เจนนี่ยิวยูจินมีแต่ความสุขสมหวังในทุกเรื่องสุขภาพแข็งแรงทั้งกายและใจนะคะแล้วก็เป็นอีโมจิรูปหัวใจพร้อมกับคำบอกว่ากอดนั่นเองนะครับก่อนที่เจนนี่เนี่ยจะได้มีการเข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์เหมือนกันนะบอกว่าไมเกรนขึ้นทุกวันไม่ไหวนั่นเองนะฮะแล้วก็แฟนคลับเนี่ยส่งกำลังใจให้อย่างมากมายเลยนะครับคุณผู้ชมสำหรับเรื่องนี้เนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรยังไงขึ้นแต่หลายคนเนี่ยก็สังเกตเหมือนกันว่ารอบนี้เนี่ยนะครับเจนนี่เองได้มีการลงภาพไปหาคุณพ่อไปเยี่ยมคุณพ่อนะครับซึ่งไม่รู้จะเกี่ยวกันหรือเปล่านะครับอันนี้เนี่ยไม่ขอพูดถึงละกันนะครับตามที่เจนนี่บอกว่าจะไม่ลงรายละเอียดแล้วก็จะไม่ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับคุณผู้ชมอ่ะก็เอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้กับเจนนี่รัชนกผ่านเรื่องราวดราม่า toxic ต่างๆไปให้ได้แล้วก็ขอให้ใช้ชีวิตเนี่ยแบบมีความสุขกับน้องยูจินรวมถึงอัปเดตความน่ารักของน้องยูจินเนี่ยให้แฟนๆได้ติดตามกันอยู่เสมอๆนั่นเองครับ